สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 7 พฤษภาคม 2565 ทักทายกันเช้าวันเสาร์ครับ ช่องของเราไม่ได้ทำเรื่อง อย่าง ทั่วไปเหมือน เมื่อทำช่องใหม่ๆนะครับตอนนั้น ทำไปทุกเรื่อง เรื่องของข้าราชการก็มีเรื่องของประกันสังคมก็ทำเรื่องทั่วไปทำหมด ก็รู้สึกว่าช่วงนั้นจะมีคนมาดูเยอะมาก ช่วงนี้แคบลงเหลือไม่กี่เรื่อง เพราะว่าสาเหตุที่เราทำแคบลงทำเหลือไม่กี่เรื่องนั้นก็เพราะว่า ถ้าเราไปทำหลายเรื่องนี่ พอท่านผู้ชมมีคำถามถามมามันต้องไปค้นคว้าหลายเรื่อง บางทีก็ตอบท่านผู้ชมที่ถามคอมเมนต์มาไม่ทั่วถึงทำให้ไม่เกิดความไม่สบายใจก็เอาเรื่องใกล้ๆตัวที่สุดตัวนี้เอาเรื่องที่อยู่ในระดับรากหญ้ามากที่สุด ก็เหลืออยู่ไม่กี่กลุ่มที่เราทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ทักทายท่านผู้ชมวันเสาร์นะครับ ก็มีหลายคนถามมาเรื่องประกันสังคมเราก็ไม่ได้ติดตามข่าวประกันสังคมมานานพอสมควรนะครับ ก็มีหลายท่านถามเรื่อง วินมอเตอร์ไซค์ ที่จะได้เงินช่วยค่าน้ำมันจากรัฐบาลเราก็พอรู้เรื่องบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มาก นะครับแต่ก็พอรู้อยู่เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอาจจะเล่าให้ฟังเล็กน้อยซึ่งวันที่ 8 พฤษภาคมเนี่ยน่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ วินเซฟแล้วนะครับ ใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังคล้ายๆกันกับคนละครึ่งทำนองนี้ครับ แต่ว่า กลุ่มนั้นนี่จะต้องเป็นผู้ขับขี่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ มีใบขับขี่กับกรมการขนส่ง ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นผู้ ลงทะเบียนทำนองนี้พี่เป็น มีชื่อมีทะเบียนในกรมการขนส่งทางบกว่าเป็นผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ กลุ่มนั้นก็ต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ เสร็จแล้วก็กดทะเบียนกดรับสิทธิ์วินเซฟตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาใครที่ยังไม่ได้ทำก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตัง ยืนยันตัวตนเขาใช้งานแล้วก็ กดรับสิทธิ์ได้แล้วนะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ ครั้งแรก 8 พฤษภาคม โดยที่รัฐบาลเขา ช่วยค่าน้ำมัน เดือนละ ไม่เกิน250 บาท เวลาใช้เงินเนี่ยน่าจะเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังเหมือนกับโครงการคนละครึ่ง ทีนี้ไปเติมน้ำมันเนี่ย ก็จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังกับปั๊มน้ำมันที่เขาร่วมโครงการนะครับ น้ำมันเบนซินนะรถมอเตอร์ไซค์นี่ เสร็จแล้วก็ เวลาจ่าย ด้วยแอปเป๋าตังนี่ ส่วนของรัฐบาลจะจ่ายช่วยวันละ50 บาท ที่เหลือสมมุติว่าเราเติมสัก200นี่ ส่วนของรัฐบาลเนี่ย จะเป็นของรัฐบาล50 บาทที่เหลือเป็นของเราทำนองนี้ ก็เดือนหนึ่งนี่ รัฐบาลจะช่วยไม่เกิน250 บาท ต่อเดือนก็แสดงว่า ประมาณ 5 วัน เพราะว่ารัฐบาลจ่ายสูงสุดไม่เกิน50 บาทจากแอปเป๋าตัง คือรัฐบาลให้250 บาทต่อเดือน เสร็จแล้วก็จะให้อยู่3 เดือนก็คือ พฤษภามิถุนากรกฎาก็เดือนละ250อันนี้ก็คือคร่าวๆเกี่ยวกับ วินเซฟนะครับ โครงการวินเซฟก็คือโครงการช่วยวินมอเตอร์ไซค์สำหรับ ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะครับรัฐบาลให้ช่วยค่าน้ำมัน เพื่อ ไม่ให้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยไปปรับขึ้นราคาให้ประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลก็ช่วยค่าน้ำมันมาเดือนละ250นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเล็กน้อยดังนี้นะครับส่วนเรื่องประกันสังคมไม่ทราบความเคลื่อนไหวว่ามีอะไรช่วงนี้ มีอะไรในเรื่องของการเยียวยาการรับเงินอะไรต่างๆไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวนะครับท่านผู้ชมที่ถามเรื่องประกันสังคมมาก็เลยไม่ได้ตอบนะครับ เอาละครับเอาเรื่องที่เราคุ้นเคยอยู่เป็นประจำในหน้าจอนี่ครับวันนี้ทักทายวันเสาร์7 พฤษภาคมก็เรื่องนี่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยติดตามตลอดเลย10 พฤษภาคม 65นี่จะเป็นการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม 65 เดือนเมษายนรับไปแล้วเมื่อวันที่8 เมษายนนะครับก็รับอัตราเดิมตอนนั้น10 พฤษภาคมก็มีแนวโน้มที่จะรับอัตราเดิมไปก่อน ส่วนเพิ่ม รัฐบาลน่าจะมีการจ่ายตกเบิกทีหลังเพราะว่าเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยจนถึงวันที่6 พฤษภาคมเมื่อวานนี้นี่ ก็ยังเมื่อวานนะครับข้อมูลยังวันนี้เสาร์อาทิตย์ติดตามข้อมูลจากภาครัฐไม่ได้ นะวันที่7เป็นวันเสาร์ วันที่8พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ไม่สามารถที่จะติดต่อหน่วยงานรัฐไม่มีใครมาตอบได้ ข้อมูลเมื่อวานนี้6 พฤษภาเราก็ถามหน่วยงานรัฐไปเหมือนกัน ก็ยังได้รับคำตอบว่ายังอยู่ในระหว่าง ดำเนินการเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเบี้ยยังชีพนะครับยังอยู่ในระหว่างทำเรื่องขอรับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณเพราะฉะนั้น ยังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ ตราบใดที่ยังไม่ได้รับจากการจัดสรรงบประมาณก็มาโอนมาอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะได้รับพฤษภาที่จะได้รับอัตราเดิมมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นสูง เสร็จแล้วก็ส่วนที่เพิ่มไม่ว่าจะเป็นเดือนเมษาหรือเดือนพฤษภาก็น่าจะมีการจ่ายตกเบิกทีหลังนะครับ ซึ่งเราก็คาดการอยู่ว่า แนวโน้มมีโอกาสที่จะไปได้ในเดือนมิถุนาได้อัตราใหม่แล้วก็จ่ายตกเบิกเมษากับพฤษภาในเดือนมิถุนาหลังจากนั้นเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาก็จ่ายอัตราใหม่ว่ากันไป อันนี้เป็นข้อวิเคราะห์ของเรานะครับ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่มิถุนาก็อาจจะยังไม่ได้ อาจจะไปได้กรกฎาก็ได้ครั้งแรกอัตราใหม่แล้วก็จ่ายตกเบิกย้อนหลังแล้วต่อไปก็จ่ายตรงทุกเดือนจนถึงเดือนกันยาที่รัฐบาลบอกว่าจะปรับเพิ่มให้นั่น60ถึง69เพิ่มให้เดือนละ100นั่น70ถึง79เพิ่ม150 80ถึง89เพิ่ม290ปีขึ้นไป เพิ่มให้250อ่ะ ซึ่งเพิ่มอยู่6เดือนเมษา ถึงกันยานะครับก็ มีแนวโน้มที่10พฤษภาจะได้รับอัตราเดิมไปก่อนนะครับแล้วจะตกเบิกทีหลังนะครับ ซึ่ง วันที่ 9 จะตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ว่าเป็นยังไงวันที่ 10 พฤษภาได้อัตราใหม่ไหมแล้วได้ตกเบิกเมษาไหมหรือว่า วันที่ 10 พฤษภาจะได้อัตราเดิมแล้วรอตกเบิก ในเดือนต่อๆไปโน่น ก็วันที่ 9 เช็คข้อมูลอีกครั้งแต่แนวโน้ม ไม่น่าจะได้ทันในเดือนพฤษภาครับนะเร็วสุดน่าจะได้มิถุนายนนะ เงินเพิ่มนี่ หรือช้าสุดไม่เกินกรกฎานะเพราะว่าถ้าเกินกรกฎาถือว่าแย่มากช้ามาก มันก็ต่อตัวเลขไอ้ ไทม์ไลน์มันอยู่จะน่าจะได้มิถุนายนนะครับ10 พฤษภามีโอกาสจะได้เท่าเดิมนะครับมีโอกาสสูง มาก ก็ต้องรอฟังข่าววันที่ 9 พฤษภาคมอีกครั้งจะ ติดตามข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับว่า 10 พฤษภาได้เท่าเดิมไปก่อนแล้วตกเบิกทีหลังใช่ไหม นะครับ เอาเรื่องที่2ก็เรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุเหมือนเดิมแต่คนละเงิน ตัวนี้เฉพาะเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 15 พฤษภาคมเนี่ยเงิน100 บาท50 บาทก็จะเข้าบัตร สามารถไปกดเงินสดได้นะ15 พฤษภาคมเนี่ยแต่ว่า ผู้ที่จะได้เงินแน่นอนก็คือผู้ที่ได้เงินเมื่อ 23 เมษายนไปแล้วนะ เมื่อ 23 เมษายนมีการตกเบิกค่าเดือนตุลา64ถึงกุมภาพันธ์65ใครที่ได้เงินตัวนั้นไปแล้วนะ วันที่ 15นี่จะได้เงินนี้อย่างแน่นอนเข้าบัตรแล้วไปกดเงินสดได้ และในขณะเดียวกันคนที่ยังไม่เคยได้มาก่อน แต่เป็นผู้สูงอายุด้วยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ยังไม่เคยได้มาก่อนจะได้เป็นครั้งแรกก็คือผู้อายุ 60 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ จะได้ 15 พฤษภาคมเป็นครั้งแรกเพราะ 15 พฤษภาคมเนี่ยเขาจ่ายเงินสูงอายุเข้าบัตรเป็นของเดือนมีนา ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะได้เงินครั้งแรกคือเงินสูงอายุของเดือนมีนาเพราะนั้นก็จะได้ 15 พฤษภาคมเนี่ยได้เป็นครั้งแรก นะครับต่อไปก็จะได้ทุกวันที่ 15 เหมือนเพื่อนแต่จะได้ครั้งแรก100 บาท 50 บาทเข้าบัตร 15 พฤษภาก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ 65 นะครับจะได้ครั้งแรกครับ ในขณะที่ผู้สูงอายุอีก 3 กลุ่มยังไม่ได้เงินนี้แม้ว่าจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือผู้อายุครบ 60 ปี ในเดือนมีนาผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนเมษาผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนพฤษภาสาเหตุที่ยังไม่ได้ก็เพราะว่า เขายังจ่ายไม่ถึงรอบที่จะได้รับเพราะ15 พฤษภาเนี่ยเป็นเงินของเดือนมีนาแต่ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนมีนาเนี่ยจะได้เงินครั้งแรกก็คือเงินของเดือนเมษาเพราะนั้นเขายังจ่ายไม่ถึงก็ยังไม่ได้ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนเมษาจะได้เงินครั้งแรกก็คือเงิน 60 เงินสูงอายุของเดือนพฤษภา อันวันที่ 15 พฤษภาเนี่ยเขาจ่ายของเดือนมีนาจ่ายไม่ถึงก็ยังไม่ได้ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนพฤษภา จะได้เงินครั้งแรกก็คือเงินสูงอายุของเดือนมิถุนา100 บาท 50 บาทเนี่ยแต่ 15 พฤษภาเขาจ่ายของเดือนมีนาจึงยังไม่ได้รับนะครับรอรับเมื่อถึงรอบ ที่เขาจะจ่ายของเดือนนั้นๆจึงจะได้รับในกลุ่มนี้นะครับจะได้รับในรอบถัดๆไปนะครับ เรื่องที่3นะครับพูดคุยกันวันนี้กับพี่น้องอสมแล้วก็อสสทั่วประเทศครับเลื่อนจ่ายเงิน 1,000 นะครับ เดิมเขาจะจ่ายวันที่13พฤษภาคมค่าบริการ 1,000 บาทนะครับแต่มีการเลื่อนจ่ายไปเร็วขึ้นกว่าเดิม1วันเป็นจ่ายวันที่12พฤษภาคมนะครับเนื่องจากวันที่13พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการนะครับ ก็เลื่อนมาจ่ายวันที่12พฤษภา นะครับ เป็นค่าบริการของเดือนเมษายน 1,000 บาทโอนเข้าบัญชี12พฤษภานะครับจากเดิมจะจ่าย13จ่าย12นะครับจ่าย12และก็สมาคมชกสอสมก็เลื่อนมาหักเงิน274 บาทนะครับก็หักวันที่12หลังค่าบริการเข้านะครับ ส่วนใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็หักมากกว่า274 บาทครับอันนี้คือเรื่องของอสม ทีนี้เป็นเรื่องของอสมอีกล้วนๆเลยข้อ4ข้อ5ข้อ6คืออสมอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์รับเงินสงเคราะห์อสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมนี่อยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนคนทำยังไงหรือลดคน ใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ไว้ผู้รับเงินสงเคราะห์ไว้3อยากจะลดเหลือ2ตำนองนี้ หรือมีใส่ชื่อผู้รับเงินสงเคราะห์ไว้2อยากจะเพิ่มอีก ทำยังไงอ้าวอันนี้นี่ มีหลายคนถามมาครับ รายละเอียดจะไปทำคลิปให้ดูอีกแต่ว่าวันนี้จะพูดสั้นๆในหลักการไว้ก่อน แต่ว่าจะไปทำคลิปแบบละเอียดอีกให้เห็นรูปแบบฟอร์มแบบเฟิร์มดาวน์โหลดที่ไหนอะไรยังไงทำคลิปอีกครั้งแล้วเพื่อจะได้ชัดเจนแต่วันนี้จะพูดสั้นๆวิธีทำก่อนนะ อีกเรื่องที่มีคนถามมาเยอะอสม บัตรสมาชิกชกสอสมยังไม่ได้ทำอย่างไรและอีกข้อที่อสมถามมานี่ ส่งเคลมประกันโควิดไปแล้ว 20,000 เจอจ่ายจบมาแหละนานแล้วไม่ได้เงินทำอย่างไรดีโอ้มีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยครับ คือมีโอกาสที่จะไม่ได้เหมือนกันนะเอาฟังค่อยๆฟังไปทีละเรื่องอสมครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนคน หรือลดคนหรือเพิ่มคน รับเงินสงเคราะห์ชกสอสมครับท่านที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ1ครับให้ท่านไปติดต่อคุณหมอที่สถานบริการที่ท่านเป็นอสมอยู่ ถ้าท่านเป็นอสมโรงพยาบาลอำเภอก็ติดต่อคุณหมอโรงพยาบาลอำเภอที่คุณหมอที่พาท่านทำงานนั่นแหละ ถ้าท่านเป็นอสมรพสตใดก็ติดต่อคุณหมอรพสตนั้นแหละ นะผอ.รพสตก็ได้หรือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสาธารณสุขมูลฐาน ที่พาอสมทำงานนั่นแหละนะ ทีนี้ถ้าท่านเป็นอสสของกทมก็ติดต่อสำนักอนามัยกทม ติดต่อทำใหม่ ติดต่อให้เจ้าหน้าที่เขาทำการดาวน์โหลดแบบฟอร์มให้เพราะว่าแบบฟอร์มเปลี่ยนแปลงแก้ไข ข้อมูลผู้รับเงินสงเคราะห์นี่ผู้รับผลประโยชน์ก็ได้เอาพูดตรงๆไปตรงมาผู้รับเงินสงเคราะห์นั่นแหละ เปลี่ยนแปลงคือลดคนเพิ่มคน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนข้อมูลให้ถูกต้องอะไรก็ว่ากันไปนะ มันมีแบบฟอร์มให้ดาวน์โหลดอยู่เว็บไซต์ชกสสม ให้เจ้าหน้าที่เขาทำการดาวน์โหลดมาให้เสร็จแล้วดาวน์โหลดเขาจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มนั้นมาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เขาเสร็จแล้วเขาก็จะทำการปริ้นออกมาเป็นกระดาษนะนี่ข้อที่1สาเหตุที่จะต้องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ของท่าน ข้อที่2ท่านก็เตรียมเอกสารให้ครบ บัตรประจำตัว ประชาชนของท่าน สำเนาทะเบียนบ้านของท่านผู้เป็นสมาชิก บัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับผลประโยชน์สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับผลประโยชน์ถ่ายเอกสารลงชื่อสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย สำเนาหน้าบัญชีธนาคารของผู้รับผลประโยชน์ทำนองนี้ครับ แล้วก็ ถ้าท่านมีบัตรประจำตัว สมาชิกจกสสมแล้วถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวจกสสมมาให้ดูก็ได้ แนบไปเพื่อมันจะมีเลขที่ชกสสมอยู่ในนั้นนะครับ ก็แนบสำเนาแต่ละชนิดให้เจ้าตัวลงชื่อสำเนาถูกต้องรับรองสำเนาถูกต้องแนบเอกสารเสร็จแล้วก็แบบฟอร์มนั้นกรอก จะเปลี่ยนจากใครเป็นใคร จะลดใครออกจะเพิ่มใครแทนก็ว่ากันไป กรอกในแบบฟอร์มเจ้าหน้าที่เขาจะดูแลช่วย สมาชิกก็ลงชื่อผู้ขอเปลี่ยนแปลงข้อมูล เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่รพสตหรือเจ้าหน้าที่คุณหมอสถานบริการของเราเขาก็จะลงชื่อเป็นพยานด้วย เสร็จแล้วเขาก็ให้ เจ้าหน้าที่ที่ลงชื่อเป็นพยานเนี่ยแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเฉพาะด้านหน้าด้วย สำเนาถูกต้องไปด้วยสำเนาผู้เป็นพยาน แล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดใส่ซองเสร็จแล้วก็ส่งไปที่ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยมีที่อยู่ที่ไหน มันอยู่ในเว็บไซต์ชกสอสมเจ้าหน้าที่เขากดดูเป็นนะครับ ก็ส่งทางไปรษณีย์ไปสมาคมเลยได้ นะครับ จะเร็วดีหรือเจ้าหน้าที่เขาจะส่งไปตามขั้นตอนส่งไปจังหวัดจังหวัดส่งต่อไปสมาคมก็แล้วแต่แต่แนะนำส่งไปรษณีย์ไปสมาคม เร็วกว่านะครับเอาเสร็จแล้วฟังแค่นี้คร่าวๆไว้ก่อน เสร็จแล้วจะเรื่องนี้จะทำคลิปแบบละเอียดให้ดูอีกครั้งนะครับ ฟังแค่นี้ก็พอเห็นแนวทางที่จริงไปติดต่อคุณหมอของท่านเลยก็ได้นะครับพี่น้องอสมที่อยากจะ ลดหรือเพิ่ม ผู้รับเงินสงเคราะห์หรือจะเปลี่ยนผู้รับเงินสงเคราะห์อะไรก็ว่ากันไป นะไปจัดการนะครับ ต่อไปข้อ5บัตรสมาชิกชกสสมบัตรสมาชิกชกสสมยังไม่ได้ทำอย่างไรอันนี้มีข้อมูลจากทางสมาคมเขาบอกว่าเขาทำบัตรส่งมาให้ทุกจังหวัดแล้ว รุ่นแรก 700,000 กว่าบัตรแล้วแต่ละจังหวัดเขาก็ส่งไฟล์ ให้หน่วยบริการสาธารณสุขที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยขอไฟล์จากจังหวัดมาปริ้นให้กับอสมไปเคลือบใช้ได้ บัตรนั้นก็สแกนดูการสแกน QR code ดูการหักเงินเมื่อไหร่อะไรยังไงดูข้อมูลได้นะครับบัตรรุ่นนั้นทำไปแล้ว ใครยังไม่ได้ไปติดต่อกับคุณหมอรพสตของท่านหรือสถานบริการสาธารณสุขที่ท่านเป็นอสมอยู่นะครับ ทีนี้ต่อมามันก็มีคนสมัครใหม่เข้าใจไหมครับ สมัครใหม่ทางสมาคมเขาบอกว่าเขาทยอยทำอัปเดตคนที่สมัครมาใหม่เป็นสมาชิกไปพักหนึ่งเขาก็จะทำรายละเอียดบัตรนี้ส่งไปยังจังหวัดเรื่อยๆถ้าใครยังไม่ได้บัตรให้ไปติดต่อคุณหมอรพสตหรือสถานบริการที่ท่านเป็นอสมอยู่ให้คุณหมอของท่านติดต่อกับจังหวัด เช็คว่ามีบัตร มาใหม่ไหมถ้ามีบัตรมาใหม่เจ้าที่ของท่านก็จะ ดาวน์โหลดเอาจากจังหวัดแล้วมาปริ้นให้ท่านต่อไปนะครับ นี่นะครับ ส่วนใครยังไม่มาก็ยังไม่มีใครมาแล้วก็จะปริ้นให้คือคนสมัครเป็นสมาชิกใหม่เขาจะทยอยทำให้ไปเรื่อยๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านสมาคมอันนี้เราก็เป็นผู้ไปสอบถามมาแล้วนะครับ ต่อไปอสมส่งเคลมประกันโควิดเจอจ่ายจบส่งไปนานแล้วเงียบ ไม่ได้เงินทำอย่างไรดี อันนี้มีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งมีโอกาสที่จะไม่ได้เงินสูงเพราะว่า ดูอย่างนี้นะครับ บัตรประกันโควิด -19 นั่นเจอจ่ายจบนะเขาจะมีระยะเวลาคุ้มครองอยู่ว่าถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าเลยวันที่นั้นไปมันจะไม่ได้เงิน ทีนี้ถ้าเลยวันที่ นั้นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราส่งเรื่องไปนานแล้วไม่ได้เงินสักที นี่พอถึงเลยวันที่ที่อยู่ในบัตรที่เขาจะคุ้มครองนะ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะจ่ายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเลยวันที่นั้นนี่ แก้ไขไว้ก่อนโดยการ ใครที่ส่งเคลมประกัน 20,000 เจอจ่ายจบไปแล้วส่งเอกสารหลักฐานส่งใบกรอกแบบฟอร์มขอเคลมเงินไปแล้วเนี่ยแล้วก็ส่งบริษัทไปแล้วนั่น เรื่องที่หนึ่งเลย ถ้ายังไม่ได้เงิน คือหลักการการจ่ายเงินเขาบอกว่า บริษัทจะจ่ายสินไหมทดแทน กรณีเจอจ่ายจบโควิด -19 นี่ เมื่อบริษัทได้รับเอกสารแล้ว และพิจารณาแล้วเขาพิจารณาแล้ว เขาจะพิจารณาตรวจสอบข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆและจะจ่ายให้ภายใน15วันนับจากวันที่เขาได้รับเอกสารบริษัทรับเอกสารจะจ่ายสินไหมทดแทน โควิด -19 เจอจ่ายจบ 20,000 นี่ภายในไม่เกิน15วันนับจากวันได้รับเอกสาร ทีนี้ท่านส่งไปนานแล้วไม่ได้รับเงินวิธีที่1ให้โทรเช็คกับบริษัท ว่า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรทำไมยังไม่ได้สักทีขอให้ โอนให้หน่อยอะไรก็ว่ากันไปเช็คนะครับเสร็จแล้วต้องโทรตามเรื่องกับบริษัทนะครับอันที่1อันที่2ตรวจสอบข้อมูล ในบัตรประกันโควิดว่า มันจะคุ้มครองถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้ามันเลยวันคุ้มครองเนี่ยเขาอาจจะไม่จ่ายเราก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครส่งเรื่องไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงิน เกรงว่าบริษัทจะไม่จ่ายเพราะมันเลยวันคุ้มครองนี่ ให้เราไปร้องเรียนที่คปภ.จังหวัดด้วย ลองสอบถามคุณหมอของท่านนะครับคปภจุดนี่ตัวย่อ คปภ.จังหวัดอยู่ที่ไหน ถ้ามีหลายคนก็ ไปพร้อมๆกันไปร้องเรียนว่าส่งเรื่องเคลมบริษัทประกันบริษัทนั้นบริษัทนี้ส่งแต่เมื่อไหร่เราชื่ออะไรอะไรก็ว่ากันไปก็ไปร้องเรียนที่คปค.เอาไว้ว่า นานแล้วยังไม่ได้รับการจ่ายสินไหมทดแทนโควิด -19 จากบริษัทนี้ก็ว่ากันไป เราชื่ออะไรนามสกุลหมายเลขประชาชน13หลักอะไร ถ่ายเอกสารบัตร ประกันโควิดของบริษัทนั้นเลยให้เขาให้คปค.เลย ให้คปภ.นะครับพอเผาพอสำเภานะครับคอควายปอปลาพอสำเภานะครับตัวย่อจังหวัดคปภ.จังหวัดอยู่ที่ไหนก็สืบถามหาเอาแล้วก็ไปร้องเรียนเวลาเราไปร้องเรียนเนี่ยเราต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านว่าเราชื่อนั้นนามสกุลนี้ ข้อมูลต่างๆตามทะเบียนบ้านนี้ตามบัตรตามนี้แล้วก็ทำประกัน ตามบัตรนี้ แล้วก็แจ้งเขาว่าส่งเคลมไปแล้วตั้งแต่วันที่เท่านี้ยังไม่ได้เงินอยู่ก็ร้องเรียนไว้ เหตุที่ร้องเรียนเพราะว่า ให้คปภ.ตามเรื่องให้อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าเกิดเลยวันคุ้มครองตามบัตรเนี่ย แล้วมันมีโอกาสที่เขาจะไม่จ่ายเพราะนั้นเราต้องไปร้องเรียนไว้ก่อน ถ้านานเกิน15วันร้องเรียนเลยครับส่งเรื่องไปนานเกิน15วันแล้วยังไม่ได้ก็ร้องเรียนไปเลยนะครับที่คปภ.จังหวัดนะครับ เอาละครับเช้าวันนี้ก็คงจะทักทาย ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ100 บาท50 บาทนะครับพี่น้องอสม.ก็คงจะครอบคลุมในประเด็นที่ทักทายกันเช้าวันนี้แล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ